ซึ่งรายงานอย่างเป็นทางการจากฝ่ายความมั่นคงครับก็ได้ออกมาสรุปเหตุการณ์ภาคที่สองตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับก็กลายเป็นว่าตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชานะครับและก็ยังมีการตรวจพบโดรนสี่ลำและก็ตรวจพบการปรับปรุงที่พักอาศัยในบางพื้นที่ซึ่งปัจจุบันนี้กองกำลังของทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งไทยและก็เขมรยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตัวเองและฝ่ายไทยเราก็จัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจเหตุการณ์ต่างๆอยู่เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝั่งเขมรสถานการณ์ภาคที่สองตอนนี้ถามว่ายังเงียบสงบไหมก็ยังคงไม่เงียบสงบนะครับยังมีการเพิ่มเสริมเติมแต่งอยู่ตลอดแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นครับคือทหารไทยเราเนี่ยมีการถ่ายภาพถ่ายคลิปทหารเขมรมาแอบส่องทุกคืนเลยคือมาส่องเหมือนให้เราผวาแบบนั้นเลยเป็นการยั่วยุเป็นการทำให้เรานั้นระแวงตลอดทั้งคืนกับการที่เขมรมาส่องด้อมๆมองๆอยู่แบบนี้นะครับก็ไม่รู้ทำไมนะมาส่องน่าจะเกือบทุกวันได้นะครับเพราะได้ผมติดตามแล้วก็มีรายงานออกมาจากแนวหน้าเนี่ยส่องเกือบกันทุกวันเลยโดยตอนนี้ถึงแม้ว่าเขมรจะยังนำโดรนเนี่ยมาล้ำเขตแดนไทยเราอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าไทยเราก็มีการคิดค้นเครื่องตัดสัญญาณโดรนได้แล้วนะครับและกองทัพภาคที่สองก็จะนำมาใช้อีกไม่นานนะครับก็จะมีการทดสอบทดลองและนำมาใช้จริงแบบเร่งด่วนที่สุดเพื่อดักโดรนของเขมรครับที่มีการล้ำมาเยอะเหลือเกินน่าจะเกือบ สองถึงสามร้อย ลำได้แล้วนับตั้งแต่เจรจาหยุดยิงมาแต่ผมเองก็คิดว่าเขมรอาจจะยังยื้อไม่นานนะครับเพราะขาดเสบียงอย่างหนักอาหารในเสบียงอาหารในคลังกลาโหมนั้นเหลือเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็ไม่แปลกที่เราจะเห็นพระเห็นคนดังเขมรออกมาร่วมกันบริจาคแบบนี้โดยเฉพาะพระเนี่ยโอ้โหงานหนักจริงๆนะครับไปทุกอย่างไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมมวลชนไม่ว่าจะเป็นการปลูกเสกหรือแม้แต่ให้ของบริจาคเนี่ยพระเขมรไปหมดเลยก็ถือว่าเรายังระวังไว้อยู่กับพื้นที่กองทัพภาคที่สองตลอดสี่จังหวัดแนวชายแดนภาคอีสานของไทยเรานะครับเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับพูดถึงกองทัพภาคที่สองไปแล้วมาพูดถึงทางฝากฝั่งกองทัพภาคที่หนึ่งกันบ้างโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานครับก็มีการอัปเดตล่าสุดออกมาซึ่งเมื่อคืนนี้ก็มีชาวกัมพูชาครับนอนเฝ้าเพิงพักที่พวกเขาสร้างขึ้นเพื่อที่จะผลักดันด่านไทยเรานั้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นายแล้วเหตุการณ์ทั่วไปก็ยังคงปกติอยู่นะครับแต่เราก็ต้องทำงานแบบเชิงรุกนะครับเพราะเขมรเนี่ยเริ่มที่จะสร้างที่พักพิงมากขึ้นเรื่อยๆคือตอนนี้เนี่ยโอเคว่ามันมีสองหลังสามหลังสี่หลังแต่ผมเองก็เชื่อว่าถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้เนี่ยเขมรจะเริ่มขยายอาณาเขตนะครับเมื่อวานนี้ก็ทำอีกแล้วนะทำเพิงที่พักใหม่อีกแล้วนะครับน่าจะมีเป็น สี่ห้า หลังได้แล้วกลายเป็นว่ารุกคืบไปฝั่งแนวเขตหลักที่สี่สิบหกด้วยถ้าเกิดเราวางลวดหนามไม่ชนเขตหลักนั้นอนาคตเพิงธรรมดาแบบนี้ก็อาจจะกลายเป็นชุมชนใหม่แล้วก็ไล่ยากเหมือนปัจจุบันนี้สำหรับพื้นที่บ้านหนองจานนะครับแต่มันยังมีเรื่องดีและก็เรื่องเฮลั่นกับคนไทยของเราอีกครับที่ล่าสุดบ้านของเขมรบางส่วนก็ถูกรื้อถอนออกไปจากบ้านหนองจานเรียบร้อยแล้วซึ่งก็ยังคงเหลือเพียงแค่บ้านกำนันลีครับที่ยังไม่ถูกรื้อถอนแต่ในส่วนบ้านอื่นเนี่ยอย่างเป็นที่เพิงพักหรือว่าเป็นชุมชนอื่นเป็นไม้ที่เขมรสร้างลุกล้ำแนวของไทยเรามาเนี่ยก็เริ่มทยอยรื้อออกไปแล้วเรามีแมคโครครับไปจัดสรรพื้นที่ถามว่ายังเหลืออีกเยอะไหมก็ยังเหลืออีกนับร้อยหลังเลยนะครับที่เราต้องผลักดัน และก็ให้เขมรนั้นรื้อถอนออกไปถ้าเกิดไม่รื้อถอนเราจะเป็นฝ่ายรื้อถอนเองครับและตอนนี้เราก็เริ่มรื้อถอนออกไปแล้วเหลือแต่ซากแล้วครับตอนนี้ซึ่งเหตุผลที่กำนันลีนั้นออกตัวแรงออกตัวหนักเหลือเกินก็เพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยโดนไทยเรายึดไว้อยู่นะครับก็ไม่แปลกที่จะมีการรวมตัวกันขึ้นมาโดยกำนันลีเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่ด้วยล่าสุดยังมีรถเครนเข้าบ้านหนองจานครับเพื่อยกบังเกอร์คอนกรีตเสริมเหล็กให้กับทหารแนวหน้าด้วยโดยก็เริ่มก่อสร้างแล้วหนึ่งจุดนะครับคือตรงบ้านหนองจานซึ่งตัวบังเกอร์จุดที่หนึ่งครับก็มีการสร้างไว้ตรงข้ามกับบ้านกำนันลีให้เป็นเครื่องเตือนใจว่าตรงนี้เป็นแผ่นดินไทยของเรานะและก็อย่ามาลุกล้ำอีกโดยบังเกอร์นี้ก็จะเป็นบังเกอร์อย่างดีมาตรฐานนะครับไม่ได้ทำไว้สำหรับตั้งรับโดยตรงแต่จะเป็นแบบพิเศษสามารถตอบโต้เขมรได้ด้วยเพราะเราไปไว้ใจไม่ได้นะครับบังเกอร์นี้ก็ถือว่าเป็นแนวกันชนเลยนะที่เราตั้งไว้เพื่อที่จะชนกับเขมรว่าแผ่นดินนี้เนี่ยมันเป็นของไทยเราจริงๆถึงแม้ว่าเขมรจะมีการชุมนุมอย่างต่อเนื่องจะมีการระดมอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่เยอะเท่ากับสองวันที่ผ่านมาอดอยากต้องทำมาหากินนะครับจะไประดมมวลชนเนี่ยไม่ได้แล้วถึงแม้ว่าจะมีการสร้างเพิงพักมาก็ตามแล้วผมคิดว่าเป็นเหตุผลนี้แหละที่เขมรพยายามสร้างเพิงพักขึ้นมาเพราะรู้ว่าพอกระแสมันเงียบแล้วชาวเขมรเองก็จะไม่ได้มาชุมนุมเหมือนกับในพื้นที่ก่อนหน้านี้นะครับที่ในตัวหมู่บ้านของหนองจานเนี่ยเขมรก็มาชุมนุมแรงในช่วงแรกนะแต่ว่าพอผ่านไป สองสาม วันก็กลายเป็นบางตาและไม่มีเลยแน่นอนครับส่วนที่เรายึดไว้ได้และวางลวดหนามเอาไว้ได้มันจะกลายเป็นแผ่นดินไทยของเราทันทีและต้องไม่เสียกลับคืนไปให้เขมรก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีที่เราเริ่มรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างตอนนี้ก็เริ่มที่จะเหลือแต่ซากแล้วนะครับเอาล่ะมาต่อเนื่องกันกับอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับยังมาอย่างต่อเนื่องทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่องกับแรงงานของเขมรสิบสามรายครับลักลอบเข้าไทยเราแล้วก็โอดครวญเลยครับว่าประเทศบ้านเกิดเขมรเนี่ยไม่มีงานให้ทำมาอีกแล้วครับคือตามจับกันจ้าละวันและตอนนี้ซึ่งล่าสุดเนี่ยกองกำลังบูรพาครับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศก็มีการลาดตระเวนและก็ได้จับกลุ่มผู้ลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายได้ถึงสองครั้งในวันเดียวโดยครั้งแรกเนี่ยเป็นการลาดตระเวนบริเวณบ้านโนนพัฒนาครับตำบลผาศึกห่างจากแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยประมาณหกร้อยยี่สิบเมตรและก็พบกับบุคคลที่กำลังเดินเท้าเข้ามาจากแนวชายแดนซึ่งเมื่อตรวจพบเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นแรงงานชาวเขมรสิบสามคนครับชายเจ็ดคนหญิงหกคนซึ่งแรงงานทั้งหมดครับให้การเปิดใจออกมาว่าลักลอบเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเพื่อหางานทำเนื่องจากกัมพูชานั้นไม่มีงานให้ทำเลยและก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐโดยเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางคนละ ห้าพัน บาทนะครับซึ่งจะจ่ายเมื่อเดินทางถึงปลายทางที่ตกลงกันไว้เท่านั้นแล้วสุดท้ายไม่ถึงครับก็เป็นเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานหนึ่งสองศูนย์สี่ดักจับกลุ่มตัวไว้ได้ก่อนโอ้โหก็ถือว่าลงทุนหนักมากนะคือถ้าเกิดเขมรไม่อดอยากจริงเนี่ยเขาไม่ลงทุนจ่ายเงิน ห้าพัน คนละนะครับคนละ ห้าพัน นะถือว่าเยอะมากนะครับถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยออกมาแล้วยิ่งคิดเป็นเงินเขมรเนี่ยมันยิ่งเยอะเข้าไปอีกซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องการันตีว่าเขมรอดอยากจริงๆครับและผมเชื่อว่ายังมีอีกเยอะมากที่ยังอดอยากแบบนี้อยู่คือเรียกไปเท่าไหร่ถ้าเกิดข้ามมาทำงานที่ไทยได้เนี่ยเขาก็ต้องจ่ายแบบนั้น โดยมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับล่าสุดเหตุการณ์ที่สองครับก็จับชาวไนจีเรียพร้อมกับผู้นำชาวกัมพูชาเนี่ยนำเข้ามาที่ประเทศไทยของเราด้วยดูดูครับเขมรมันมึนขนาดไหนครับคือมันนำชาวไนจีเรียเนี่ยเข้ามาในเขตแดนของไทยเราโดยก็เป็นตำบลเดียวกันเลยนะครับคือตำบลผาศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วโดยขณะที่มีการลาดตระเวนครับเจ้าหน้าที่ของไทยเราก็พบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยเนี่ยหลบซ่อนตัวอยู่ในไร่อ้อยห่างจากแนวชายแดนเพียงเก้าสิบเมตรนะครับจึงเข้าตรวจสอบและก็พบว่าเป็นชาวต่างชาติรวมทั้งหมดสี่คนแล้วจากการซักถามออกมาครับก็ทราบว่าเป็นชาวไนจีเรียสามคนชาวกัมพูชาเนี่ยหนึ่งคนซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้นำพาเข้ามานะครับและก็รับสารภาพว่าได้รับค่าจ้างยกกระเป๋าสัมภาระเนี่ยใบละสามร้อยบาทขณะที่ชาวไนจีเรียครับก็ให้ข้อมูลว่าต้องการเดินทางไปยังสถานทูตไนจีเรียที่ประเทศไทยเพื่อขอความช่วยเหลือในการเดินทางกลับประเทศโดยแต่ละคนเนี่ยต้องจ่ายค่านำพาให้กับเขมรถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์ สามหมื่นสองพัน บาทเขมรรับเงินมาแล้วลักลอบเข้าไทยเราจันไรจริงๆนะครับสำหรับเขมรเองชาติตัวเองเนี่ยลักลอบเข้ามาไทยไม่พอนะครับยังเอาชาวต่างชาติเข้ามาไทยอีกอย่างต่อเนื่องมาปิดท้ายกันที่อีกเรื่องนึงครับก็ต้องบอกเลยว่ากระแทกตาฮุนเซนอีกแล้วที่มาขอเจรจาไทยเรามีรายงานออกมาครับแบบด่วนๆก็คือฮุนมาเน็ตนั้นร่อนเอกสารแสดงความยินดีอย่างสุดซึ้งต่อนายกอนุทินของไทยเราครับที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยอย่างเป็นทางการโดยฮุนมาเน็ตเองก็มีการร่อนหนังสือแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีอย่างสุดซึ้งกับการรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทยสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในความเป็นผู้นำและข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าภายใต้การนำอันชาญฉลาดนี้และก็เต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพท่านเนี่ยจะทำให้ไทยประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นทั้งกัมพูชาและก็ไทยนั้นเป็นเพื่อนบ้านโดยตรงทั้งในเรื่องของภูมิศาสตร์และสมาชิกอาเซียนการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันระหว่างทั้งสองประเทศนั้นคือความปรารถนาของประชาชนทั้งสองประเทศตัวเขาเองเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความมุ่งมั่นในการสานสัมพันธ์ฉันมิตรและก็ความร่วมมือดีจะทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อทั้งสองประเทศโดยจิตวิญญาณนี้เนี่ยฮุนมาเน็ตก็บอกว่าจะได้ทำงานอย่างใกล้ชิดกับท่านเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับไทยให้สู่สภาวะปกติสร้างความไว้ใจซึ่งกันและกันและเปลี่ยนพรมแดนร่วมกันสองอาณาจักรให้เป็นพรมแดนแห่งสันติภาพเป็นการร่อนหนังสือของฮุนมาเน็ตนะครับคือเหมือนตบหัวแล้วลูบหลังจริงๆนะครับคือฮุนเซนก็น่าจะสั่งแหละว่าเฮ้ยส่งหนังสือไปหน่อยเพราะว่าเปลี่ยนนายกใหม่แล้วซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีข่าวจากทางฝั่งกัมพูชาที่ตีข่าวใหญ่เลยครับว่าขอให้ไทยนั้นช่วยเหลือเจ็ดโครงการที่ตกลงกันไว้ด้วยและก็ขอฟื้นความสัมพันธ์คือเหมือนเห็นเราเป็นตัวตลกอยากคืนดีก็ขอคืนดีแบบง่ายๆฝั่งไทยเราก็ต้องไม่ยอมต้องไม่ยอมอดเอาแผ่นดินของเราคืนมาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก่อนจะต้องไม่คืนดีง่ายๆเราต้องแข็งไว้ก่อนซึ่งเขมรตอนนี้ตกที่นั่งลำบากไปแล้วนะครับก็ไม่แปลกที่จะมาโร่ขอคืนดีเพราะเสียทั้งดินแดนเสียทั้งงานต่างๆนานาเศรษฐกิจก็พังทลายลงไปต้องรอติดตามและอัปเดตอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์จะเงียบสงบขึ้นหรือว่าจะปะทุขึ้นอีกทางท่านอนุทินเองนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเราเนี่ยก็ประกาศเอาไว้เหมือนกันนะครับว่าจะไม่ยอมเสียแผ่นดินไทยเนี่ยแม้แต่หนึ่งตารางเซนติเมตรเดียวซึ่งเดี๋ยวรอรับชมติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับสถานการณ์แนวชายแดนไทยของเรานะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดต เรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย